เอามาบัดนี้
เจสวัสดีเจ
สินอนอยู่หกนี่ติ
เจคนสวย ป้าดิโถเสียงมนเสียงเพราะ
เอา พอจะได้เงินเป็น
ไพเราะเพราะพริ้ง
สองเที่ยวก็แสนกว่า 200,000
เสียงก้องเลย ก้องแบบนี้ อยู่โซนหุ่นเลยสองสามสี่ตดยาว
ข่อยก็เบิดข่อยก็สิเป็นคนแทง แต่ว่าคือสิบ่เบิดดอกเงิน
อ่ะเจ๊ เจ๊สองสามสี่ได้เจ๊เด้อ ชิมลัง มาบ่ล่ะ สองสามสี่เต็มเต็มให้เลยเด้อ
กักห้ากักห้าหกนะ
เฮ้ย
นี่ ทดห้าหก
เอาหก เอาหก
2,000
กักสี่สาม
ทดสอง
ตดหาหกไหม มา คอยมากักสี่สามตดสี่สามเลย เติมให้อีก
ไอโลมีตัวหกขึ้นแน่
ขันอยากยักขันอยากยักยักรถ
เนาะ
เออก็ยาวไงก็มีตัวหก
เด้อป๋า
เขาสิเปลี่ยนนะ มันมีแต่หก
ขันอยากยักยักรถเด้อป๋า ตามตาม ขันบ่ยักกะเปิด
ไม่เอาสามตั้ง
มันอยากสิกินยึด
สี่กับสาม
หกได้ยังไหม โอ้ยหกหกเอี่ยวเนี่ยหกเอี่ยวเอี่ยว
กิน
เอา เกี่ยงเดี๋ยวเดี๋ยวป๋าไอ้กักเท่าไหร่ป๋าติงเท่าไหร่อะ
จาก43
หมื่น
โมแมนเพิ่นติงเท่าไหร่
10,000
เต็ง11,000
10,000โอเครู้เรื่อง
เจ้า
ก็เต็งอย่างละหมื่น
เดี๋ยวผมรับผิดชอบให้โอ้
กักห้าหก
เจ้เพิ่นกินเกี้ยง
คืนทุน มันไม่มีห้า
กักหรือเต็ง ป๋าเต็งโมเมนต์มองหันเต็งหก
เต็งหกกับเต็งห้าตัวละหมื่น
เต็งหกก็เต็งหา
อ๋อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ถูกหกตัวเดียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แล้วทุนขึ้น เสีย5,000นะ
เออเสียไป
เสีย 2,000
นั่นอีก
ป๋าพันนะ
เอาดูนะ ให้เจ๊จะมาจากสิมีหก
เออตาเนี่ยนะหกอยู่สองดอก อุ้ยติดคิงนิ่งสี่อยู่
จากเบิด
อืม
จากบ้านนี่ก็โยนมาใส่เบิดสติ เสียงระเบิดดัง
กับหกสี่ต้นหกสี่
ลง กักสี่ห้าเนี่ยเอาเต็งสี่กับเต็งห้าเนี่ย ตัวละหมื่นสี่กับห้า
กับหกสี่
สี่ต้องมีแล้วล่ะมา
เปิด อ่านก่อนเลย มีป่ะสี่น่ะ
ห้า โอ้ยห้าสองเอี่ยว
เอา
ไปได้นะคะ
งานเข้าเลย
ไม่อยู่ได้นะ
เกี่ยงเลยเท่าไรนี่ป้าเนี่ย
เจ้า หมื่นน่ะ เต็ง50,000เต็ง40,000กัก
อ่ะ
คุณ
กินไปเจ๊
คืน
โดนอีกแล้วค่อย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอ้ เพิ่นเขย่าไปจังไหนมาจังไหนเนาะบัดนี่
ห้าสองเอี่ยวเนี่ย
เป็นแต่ซี่อยู่บ่อยู่เนาะ
สี่หน้าอยู่
โอ้
นี่ที่ตบตรงนี้เนาะ
มีแต่6กับ4เนาะซื้อ6 4บ่
เต็งห้า ห้าสอง
6 6 4
ไม่หกก็สี่แล้วว่ะ
ห้าสองห้าสามวิ่งหาอย่างเดียวเลย ตาย หาสี่ ฮะ ต้องมีตัวหนึ่งละหา
อันนี้เต็งสี่เลยเนี่ย20,000เนี่ย
เต็งสี่วะ เต็งสี่ คอยซื้อวัดเลยเต็งห้าเดี๋ยวป้าให้
นาว
ผม เปิดน้ำดู เสียงคล้ายๆ
ให้เราเปิดก็บ่ได้เนาะ
คล้ายๆเสียงสี่หรือวะ
ไม่รู้ไม่ไปหรอกนะจึกเนี่ยจึกเหลี่ยมลงนะ
จึกจึกเลยวะ จึกจึกสิเลยปะ
จึกห้าจึกสี่ว่ะ
โอ้โหหกมาตัวเลข
ที่
6 2 6 2 2
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
ผิดหมดเลยว่ะป๊อกเลยลงมือ
สวยอีหลีวะ
เรียบด้วยเปิดเองนึกว่าสิได้ซะดอก
โอ
โอ้
้
ป้าสิเปิดก็บ่ให้เปิด
แกงับทั้งขางไงมันมาลูกสองไหม
เดี๋ยวเพิ่นว่า
มันเป็นไปได้ไงวะเนี่ย
เป็นไปได้
โอ้
แบ่งกันใช้สมบัติผัดกันชม
หาอยู่ข้างล่างไหม
เป็นไปได้ไง
สมบัติผัดกันชม
ตีหน้าอยู่
อย่าสิเอามาหลายลูกคู่นี่มันลงบ่ถือ
มาจะไข่หมูกินน้ำในตัวเจ้าโหกโหกอยู่เยอะยังกิน
ยังไงก็สี่อยู่ จึกเนี่ย
เพิ่นเขย่าตัวเป็นเด้เจเพิ่น
เจ้าโหกโหกอย่างยังกินเนาะก็กินนะตีแบ่งกันกิน
ฝึกมา
นี่นะ
หนึ่งสองสามสี่ โมโหละเต่งก่อนเลย ก่อนเลย ก่อนเลย
ได้อยู่ว่าแต่เนี่ย สี่ต่ำ เต็งสี่ใหม่ เต็งสี่สี่ต่ำ อันนี้สี่ห้า สี่ห้า 4,000ชอบตีต่ำอยู่ว่าไม่มีสี่มันรู้ไปมันนี่
อ้าวเปิด
ต้องติดอยู่ล่ะ
เจ้เพิ่นตัวเป็นยังวะ
มา
หกอยู่วะ
4 6 5อ้าววะเนี่ย
เอาละบาดเนี่ยมา
4 5 6 บาททีเอ้า
เรียบร้อย
โดนหมดเลยน่ะ
มันกองอยู่นี่บ่นี่
โดนหมด กองอยู่นี่แหละครับ
ของไผเนี่ยนี่
ของคอยละตัวหกสูง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5 6 7 8 9 10จ้าแนวจ้ะ
เออให้ได้น้ำได้ไหมหกสิ
นี่ 20,000เลยแม่นบ่
แม่นตัวนี้10,000
เป็น30,000
เอาก็จะว่า30,000
โอ้ยอันนี้10,000
ได้ 50,000ไปข้างไหน
เป็น ได้ 50,000แล้วได้ 50,000อีหยังอีก
เออ 50,000นี่ตัวนี้
โอ้60,000 65,000 เบิดแล้วบ่
เออได้ 65,000เบิดละของข่อยซ้ำนี่ละนั่นของป้า
นี่ของป้า
65,000ของข่อย
20,000เป็น30,000
ป้าได้30,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบของป้า30,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดเก้าสิบครบ โอ้ย
ข่อย65,000
จะ65,000
สิมาโอมาเอหยังเจ้ากินข่อยไปหลาย ออกตาเดียวออกเลี้ยงๆสิแม
หนึ่งสองสามสี่ห้าอ้าว
่
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ออกจั่งซี้ไผ จั่งสิ อยากมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หาดูดู เนาะเจ๊มาเคาะฮอดห้องโลด
เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ เจ็ดแปดเก้าสิบจังมือล่ะ
เพิ่งออก 456นี่แหละ
35,000 35,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เก้าสิบ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
45,000 55,000 65,000ครบ เออจั่งซี้ได้ไหมไคแหน่จักหน่อยเนาะเจ๊เนาะ
ไข่ตัวใด ยามได้ก็บอกว่าไข่ไข่ไข่แน่
มื้อนี้ไปไส
เกี่ยว
ปลามักตำบ่ปลา
ต่ำชอบต่ำ
มักตำ
อันนี้ต้องมันไม่ออกสักทีต้องออกแล้วนี่แหละอ้าวเต็งเอี่ยวกับเต็งต่ำ
เจ๊หกสูงเต็งหก
หกสูงเต็งหกได้
ตัวนั้น เบิ่งเด้อ
เอาลุ้นก่อน
เฮ้ย เสียงแบบนี้
แขกแหลกต่ำแน่นอน
นับแน่นอนหมอ อ่ะชมแล้วจ้า
เอ
เฮ้ย
เอาอ้ยู่
ยปอกหมดเลย
เฮ้ย
เออ
โอ้
โอ้ยมาจังสีเรียบร้อยเด้อข่อย
ยังเมื่อปอก โอ้โหเป็นไปได้ไง
โอ
เอา
554
้
กินหมดเลย
แล้วบ่ได้ตัวนี้
บ่ได้จังไดนี่เด้มันยุ่งสิ
กินหมดเลย
คนละว่าสี่ห้าหก
ไอ้ใจ
คนละว่าเท่าไหร่วะ
โอ้เสียดายว่ะ
คนละ
กินหมดเลย
คนยังลำกูดูคนละว่าสี่ห้าหก
กินหมดเลย
คนคิดตัวนี้
ออก
ป้าด
จ่ายมาก็ได้
554
มันนึกว่าฝัน ว่าสิได้กิน
จ่ายมาก็ได้ ข่อยกักหาหกว่าแม่นบ่หั่น
บ่
บ่จั่งใด
ข่อยบ่ได้เบิ่งข่อยเดียวทั้งมุมผิดมันสัตว์มันจะตั้งเถอะ ก็บ้านเป็นหกสี่ห้าหก
อะไรวะ เอี่ยวก็ไม่มี
เรียบร้อย
ออก554 โอ้ปอกเลย
บอกว่าลูกเลี้ยงอย่าเอามา
กินทั้งบนทั้งล่างเลย
เอามา เอ้ยลูกคู่อย่าเอามาเอามาแต่ลูกเลี้ยง
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
เอา
แน่นอนเนี่ย
เด้อ
เออ
โอ้
4 5 6 หกสูง เดี๋ยว เต็งดีกว่าวะ เต็งหรือกักดีวะ
4 5 6 8 8,000อันนี้ตัว3 4 5จ้ะตัวยาว
สามสี่ห้า
3 4 5
สามสี่ห้านี่ก็อันตราย
3 4 5จบเลยอันนี้4 5 4 5 8,000
แม่นอยู่ดอกสี่ห้านี่ลูกขยันเท่าไรนี่ปะ
3 4 5 10,000อ่ะ3 4 5
ห้าหกหนึ่งสองอ่ะเนี่ยอยู่เนี่ยอยู่หาสี่สองใบหกสี่สองใบนี่อยู่หกสูง
อ้าว
อ่ะเปิดปะ
อ่ะ ลุ้นแต่ที่แต่นี่มันลูกไม่มีต่ำมีหนันสูงเรามีแต่ออกหน้ากลางอ่ะ มันต้อง3 4 5เนี่ย
มีอย่างเนี้ยปะ
เอี่ยว5 5อีกโอ้ปอกอีก
นี่ มาแต่ลูกคู่หาเนาะ
เดี๋ยว
โอ้
เห็นไหมได้ป่ะเนี่ย
ที่เรา11 มา
สมบัติผัด
เอ้
กิน
กันกิน
ยมีไง เอี่ยว5ไม่มี4มี3แน่นอนแน่นอน
กินอีกแล้ว
กินแมนจี
โอ้ยแบบนี้ข่อยก็
จ่ายได้กินหน่อยเนาะ
ฝีมือแท้จะมือ
เมื่อไวๆนี่แหละเป็นทรง
เอา พึ่งก็สิบ่ได้ท้องตายก็สิเมื่อยไปไหวด่ะ
จักแล้วมันออกแต่ลูกคู่เนาะ
เอ้า กิน
เอา ที่เด็ดแป๊บบอก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10วัดกันวัดกันแต่นี่วัดกัน
เต็งหาขยันมากกว่า ต้น10,000ได้บ่เจ๊
1 2
ต้น 10,000 ได้
ไหลเบิดเลย
3 4 5 6 7 8 9 10
กันไว้กันหกสี่
นี่เต็งสี่
แม่นอยู่ดอก
เต็งสี่ต้นสี่ต่ำอ่ะ ต้นสี่ต่ำ5,000เลย
สี่ห้าหกเลย
ต้น3 4จัดไปพร้อม
สามสี่บ่เท่าไหร่นี่ป้า
3 4 5,000
เออสี่สามข่อยก็
เต็มนี่ละ สี่ต่ำเต็งสี่ 4 3
สี่สามข่อยก็ลงอยู่นี่บ่
สี่ไม่อยู่ทางนี้มันรู้ไป
หกสูงเลยไปเปิด
ต้องมีสี่แน่นอน6อีกแล้วโอ้โห6 3 3ตาย
นี่เกี่ยงเลยข่อยเป็นทรงนี่แน่เจะกินไปยังหกสูงอ่ะหกสูงนี่จับก้อนหมูเลยเนี่ย
โอ
มันแม่น
้ย
คือบ่6 3 2มันเดียว จะสิได้กินเบิด
ไอ้นี่ไอ้ข่อยลงหยังฮะ แม่นลงหกสูงติ
แม่นแน่ เอาไปหาใบ
ปลาลงห้าใบติ คือตดหน่อยแท้ปลาตดได้หลายเนี่ยไปยัง
มี3แต่ไม่มี4อ่ะ
เออแม่นอยู่ดอก
มี4ได้เฉยอ่ะ โอ
ออก้แต่ลูกคู่ไผสิลงถือ
ย4 ต่ำเต็ง 4 4 ต่ำเต็ง4
บาดนี้ข่อยต้องใส่สูตรใหม่แล้ว
สูตรใด
เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งบัดเนี่ย
สูตรขะแม่บ่
เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง
ที่นี่ ไม่ออกมันรู้ไป1 2 3
เต็งต่ำ บ่ต้องตดพร่ำเพรื่อ
นี่เต็งห้า
เต็งต่ำตดตำเอียวซ้ำนั่นล่ะบ่พร่ำเพรื่อแล้ว ยิงแดงดีกว่าวะ
เต็งห้า อันนี้5 4เลย10,000อ่ะ ลด5 4เต็งห้า
เท่าไหร่
ลด5 4 หมื่น 10,000 บาท
เอียวเดียว
เอี่ยวเดียวเลยใส่ต่ำ
อ่ะเปิด
อันนี้เอี่ยวเดียวยักมาใส่เอี่ยวเดียววะ
แมนครับ
เอี่ยวไม่มีหรอก ห้านี่ชัวร์ หก หกเอี่ยวโอ้
ไปแล้วไปแล้ว
อะไร ทำไมไปได้ไปดี
ไปแล้วเอียวบ่มีว่าซั่น เอียวอยู่ตัวสุดท้าย
เดี๋ยว
เจ๊เป็นจังไดคือเขย่าไอ้ลูกสั่งทำพิเศษแล้วไอ้มาแต่คู่อย่างเดียวเลย
มันจะสร้างอย่างเดียว
คู่อย่างเดียวเลย
มันมาเอง
กินสามเปิดสี่เปิดซ่อนเลย
โอ้ ยมันคู่อย่างเดียวเนาะเฮ็ดจังได๋ไปสิลงถึก
โธ่ โธ่สี่ห้าเปิดเสียกันคนละสองสามแสน
คู่อย่างเดียวเลยเว้ย
เสียคนละสองสามแสนเลย
เอามา สู้สู้ สู้ไป
สามเสียงสาม บ่มีสามบ่กินข้าวจ้ะ ป๋าเต็งสามได้ป๋า
แปลกเลย แย่งบ่ถึงโลงง
สาม
ย้อนจับหนึ่งสองสามสี่ห้า
หกสาม
แปดเก้า
หกสามให้ดีเนี่ยป๋า
อันนี้63
หกสามเอียวมาแล้ว หกสามเอียวไปเที่ยวกันนะ
นี่6สูง นี่4 6
เสียงสามป๋า
สูง 4 6
หกสี่มันบอก สามยังวะ เอาสิเจ๊เนี่ยหกสามเอียวเด้อ
อืม
ต้นยาวหกสามเอียว
เอาตัวยาว
หกสามเอียว
อันนี้ก็ตัว6 3เอี่ยว
อืม
6อันนี้ยักษ์เขายักษ์มา6 3เอี่ยวนะ
6 3เดียว
4 6
เสียงสาม
เจ็บคอกินมา
เอี่ยว3 6โอ
โอ้เต็มเครื่องไปแล้วหกสามเอียว
้
ใส่6 3เดียว
ตัวนั้นเลย
นี่ไง
โอ
6 3เอี่ยว
้
ถือก เออออกเลี่ยงๆสินี่ไหม
อันนี้ 6 3ถูกเขาหมดเลย
นี่กินตัวนี้จ้อง
กินตัวนู้นตัวเดียว
นอกนั้นถือเบิร์ด
นอกนั้นถูกหมด
เออหกสามเอียวไปเที่ยวกันนะใครจะวะ
เดี๋ยวนับก่อนในตัวจ่ายเขาเนี่ย เต็ง3ก่อน
1 2
10,000
ของไผ
ของค่อยนี่ละ
นู่น
1 2 3 4 5 6 7 9 10
ต่ำสาม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
30,000
30,000 4 5 6 7 8 เก้า สิบ 11
เออเอาบ้างเดียวข่อย พอเมื่ออยู่บ่วันนี้
เมื่อบ่ได้
บ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ได้ทุนได้ก็สิเมื่อตัว ที่แรก
เก้าสิบ
ที่แรกอยากได้
หนึ่งสองสามสี่
เงินเขาเจ้าเขาเจ้าว่า
ออกหกสามเอี่ยว
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
บ้านนี้อยากได้เงินเจ้าของ
20,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
<laughs> ตอนสุดท้าย
เก้าสิบสาม หกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่ ห้าหกเจ็ด
โอ้โต๊ะเต็มๆเลยล่ะ
แปดเก้าสิบห้า
อ่ะ
หกสามเอี่ยวเนี่ยเอามาใส่เนี่ยลงเต็มๆเลยจากหกสี่หกไม่มีสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหก สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ็ด
เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เก้าสิบแปด
แปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เก้า
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
11เออได้ทุนคืนแล้วเว้ยบาดเทื่อนี้เออจังซี่นะแม่เขย่าให้มันออกเลี่ยงๆสินะแม่จังสิง่ายๆ
เอาไปก่อนเดี๋ยวบนดูหนวกหู ย่ามบ่ได้นี่ไป บนคัก
หากำไรได้บ่เนี่ย กำไรจักหน่อยก็สิเมื่อดอกพอได้ค่าน้ำมัน เออ
สิได้จังได๋สิเอาคืนอยู่
หกสูง เต็งหก อันนี้ใส่หกสี่
อันนี้ป๋า ผมยักเลยเด้อเท่าไหร่นี่
อ้าวเอาเลย
532 64อ่ะเปิด
53ลูกนี้น่าจะมีหกวะ
446ที่เปลี่ยนไป
สอง สี่ สองโอ้โห
โอ้ยมาสองสองเม็ดหาผมมา
นี่อีหยัง
ลูก
532เนี่ยลง52ไป แกงัดทั้งค้างมึงหัน หาบ่ขึ้นมาแต่ลูกสอง โอ
นึกว่าจะดันเป็น้หกหกสี่
ว่าสิได้กำไรก็สิ เสียทุนจากเล็กจากน้อย
ป๊อกอย่างเดียวเลยเดี๋ยวจะมือกินเกลี้ยงเลยกิน
พอแล้วล่ะเบิ่งทรงแล้ว
อย่าเล่นกับ
หมดเลย